เป็นตาแซ่บบ่
แซ่บไว้เฮาเคยกิน
ส้มๆมันๆนั่นแหละเนาะ
กินข้าวลูก
โดยโดยเอาเลยแซ่บๆขายเอาไป
ใช่
อันนึงเท่าได้ขายหนูพกกินข้าวให้โอ้หนึ่งข้าวอยู่นี่เนาะโดยโดยโดย
นี่แม่มัน
โอ้รุ่นนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านกะแหลง หมู่บ้านแคมทางเลขเก้า ห่างจากตัวเมืองเซโปนมาประมาณยี่สิบสองกิโลเมตร หมู่บ้านนี้ขึ้นกับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต เด็กน้อยลิ้นน้ำลิ้นอย่างอยู่ใน ห้วยนั้น น้ำห้วยน้อยๆนี่ไหลผ่าน หมู่บ้านแล้วก็ไหลลงไปใส่แม่น้ำเซโปน เป็นหมู่บ้าน มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อย อ่า เอา ทักทายสบายดีสวัสดีทุกคนเลยอยู่ในสุดนี้เลย มาแล้วก็เดินทางมาจากตัวเมืองเซโปนเนาะเพื่อพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตในช่วงฝนตก ที่ว่าจะเป็นแบบใดเนาะฝนตกในชาวบ้านเขาเจ้าอยู่แบบใดเนาะหมู่บ้านกะแลงนี่ก็เป็นหมู่บ้านของคนชนเผ่า บุรู เพื่อนตั้งย้ายขึ้นไปตามเปินภูเปินผา ตามเนินเขาแหละทุกคนเลย พูดทุกคนไปตามป่าตามดง เป็นหมู่บ้านน้อยๆประมาณ เศร้าหลังคาเฮือนหรือยี่สิบหลังคาเฮือนในภาษาไทย ผู้คนมีอาชีพการเฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนปลูกมันต้นมันสำปะหลัง สิพาทุกคนเข้าเบิ่งวิถีชีวิตภายในหมู่บ้านว่าเป็นจังใดเนาะในช่วงฝนตกแบบนี้ ปลูกไม้วิกบางคนก็ แล้วก็อาชีพค้าขาย แถวนี้สวนกล้วยน้ำว้า แล้วก็ปลูกมักเดย ตะไคร้หอม ตัวนั้นกก มันต้นมันสำปะหลัง แคบทางหมายเลขเก้าเลย ส่วนอยู่ฟากนี่ก็เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย มันต้นมันสำปะหลังผสมกันกับต้นกล้วย ต้นกล้วยน้ำว้า ขายให้พ่อค้าเวียดนามขายให้พ่อค้า ที่มาจากในเมืองแล้วก็ซื้อส่งไปไทยผู้แหละไปออกทางซ่องเม็ก ข้ามไปใช้อุบลราชธานีประเทศไทยพละพี่น้องเอ้ย เต็มเบิดหัวภูหัวผา ผู้มีเฮือนหลังงามแล้วก็มีนี่อยู่บอนนี้ สิพาทุกคนรอบไปเลยโอ้ได้รถใหม่เนาะ อ่าโอ้รถใหม่รถงามเลย โอ้บ่มีทางขึ้นที่บ่ทางนั้น อาจจะขึ้นไปเทิงทางทางเทิงมีทางขึ้นบ่ ไปนี่เลยบ่ โอ้ต้มยังนี่สบายดีเด้อ
ต้มหน่อไม้
เอาไว้เฮ็ดแห้งบ่
บ่
ต้มไว้ต้มไว้กิน อ๋อ สารยังนี่ สวิง
อืม
สวิงนี่กับบ้านเฮาก็เอิ้นอาโนกคือ
เออนัว
อาโนกเนาะอ๋อ อันนี้สารได้จักมือแล้วนี่
เออฮอดได้แค่ สองเดือน
สองสองเดือนแล้ว <laughs> คือว่าบัก
ฮอดเดือนสามสี่เดือน
อ๋อเมื่อได้ ไม่ได้อ่าไม่ได้ไปอันนั้นให้ไปสวนละสารตัวนี้เนาะ
อืม
ไม่ได้เวลาว่างแล้วก็สาร อ๋อ ขายบ่เนี่ยสารขาย
เฮ็ดค่าย
อันนึงเท่าไรขาย
แสนห้า
อันแสนห้าเนาะโอ้ อันละแสนห้าเฮ็ดประมาณสองเดือนแล้วเนาะ
อืม
<laughs> เอออันนี้
เป็นมาเตาละตอนไหม
สองเดือนได้เฮ็ดเวียก
เวลาว่างเนาะ
อืมเวลาว่างสิเฮ็ด
เออมีเวลาว่างเราเฮ็ดตัวนี้เขามารายได้เสริมตัวนี้ โดยโดยรายได้เสริมเอ้า ขอบใจขอบใจ หนาวป่ะฮัม เจ้าบรินนำอยู่หันเมื่อกี้เนี่ยอยู่ห้วยอ่ะ <laughs> มีเจ้าหนึ่งได้ลินอยู่ห้วยหัน
อะไรจี้
ขึ้นทางนั้นก็ได้บ่
ทางนั้นก็ได้เฮือนมัน
เอาจากไปเชียเฮินวันนี้นะ
อืมเฮือน
ขึ้นนั้น ขึ้นอยู่หันก็ได้เนาะเกียบไปหันนะ
บ่ได้มีทาง
บ่มีทางเหรอ อ๋อขันจะขึ้นทางนี้นะมีแต่ขึ้นบ่เดียวนี่เนาะ
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งบ่อนี้ก่อนสนะ ไปเบิ่ง อยากไปเบิ่งทางนี้ โอ้ กลางกันห่มนี่แหละ ย่างเลาะ ถอดเสื้อกันฝนออก จะบ่มี คันห่มนี่ก็สิลำบากอยู่เด้ ในการถ่ายทำพี่น้องเอ้ย ผู้คนไทยหมู่บ้านนี่เขาไปเฮียนเนี่ยเขาไปเฮียนอยู่บ้านแก้งทองมีโรงเรียน ประถมปหนึ่งฮอดปห้า และส่วนมหนึ่งนี่ ส่วนหลายจะไปเฮียนอยู่เซโปนคันบ่ไปเฮียนอยู่เซโปนก็เฮียนอยู่ บ้านอันนั้นบ้าน บ้านเมืองจันทน์มศเมืองจันทน์มศตอนต้นและตอนปลายแล้วไป เข้าในเมืองเลย นี่อยู่นี่มีเฮือนอีกหลังหนึงทุกคนเลย และอยู่นี่ก็มีอีก หลังหนึ่ง หมู่บ้านแคมทาง ก็สิพาทุกคนเลาะไปตามทาง หมายเลขเก้า สบายดี <laughs> เออเฮือดอยู่นี่เนาะ โดยโดยแคมทางเลยเนาะสบายแนมเห็นรถเนาะ สุดบัดนี้เนาะ สุดหลังเฮือนอยู่นี่หลังเฮือนสุดท้ายทุกคน มีแต่กกกล้วยเนาะ กกกล้วยหลายเลยอยู่ฟากนั้นมีสองหลัง ฟากทางเบื้องนั้นมีสองหลัง และอยู่บ่อนนี้มีหลังหนึ่ง อยู่นี่มีหลังหนึ่ง โอ้รถเมล์ มาแต่ ยังมาแต่นครเว สงสัยไปปากเซลาวใต้อยู่ แม่นเบิดเลยนี่ต้นกล้วยน้ำว้าเบิดเลย หลายหลายได้ปลูกใหญ่เต็มไปแล้ว ครับผม โอ้ นี่แหละรายได้หลักๆของเพิ่นแถวนี้เนาะ ขายกล้วยน้ำว้าขายมันต้น พอได้แก้ไข ชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็พัฒนา ชีวิตครอบครัว รถบรรทุก เส้นทางนี้มีความยาวสองร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรจากชายแดน ลาวเวียด จนฮอด ชายแดนลาวไทย คลื่นอินเทอร์เน็ตมือถือก็ใช้ได้อยู่ แถวนี้ แต่ว่ายังคงรักษากลิ่นอายแห่งความเป็นดั้งเดิมไว้ เส้นเคยเส้นเก่า ที่เราเคยพบเจอหลายๆหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ขึ้นกับหมู่บ้านอะไร บ้านใหญ่บ้านอะไร แต่ว่า หมู่บ้านน้อยแล้วหมู่บ้านแค่แห้งอ่ะเนี่ย เป็นเขตหมู่บ้านน้อย ขออนุญาตไข ประตูรั้ว อัตโนมือ โอ้แถวนี้คักเว้ย คักคักคักแถวนี้โอ้เพิ่นถม ถมเนาะขุดตัวนี้ลงนี่ ขุดตัวนี้ลง ถมเพื่อสิ มีการสร้างปลุกอย่าง บางอย่างนี่แหละทุกคนเลย วิวคักคักทางนี้ โอ้ อยู่หลังหมู่บ้าน หานค้าได้อันนั้นได้ นั่นหานค้าทุกคนได้ ขายเครื่องขายของ สำรวยและบริการให้กับชุมชน สายผู้ที่เล่มเห็นสายผู้นางม่านมีความยาวตั้งแต่ ผู้แหละชายแดนเวียดนาม จนฮอดปูน ลงไป เขตเมืองพีนพุ่นละ โอ้ เกลือแก้วมังกรหลายหลาย อยู่นี้มีหญ้าได้หั่น หญ้าค่าเพิ่นไผเฮ็ดการสำหรับมุงกระท่อมมุงเฮือนมุงหยังก็ได้มุงเถียงนาก็ได้ ผู้ใดอยากได้เนาะ มาติดต่อให้เพิ่นสานให้ รับซื้อ เพิ่นก็น่าจะสานให้ไผให้ สบายดีละ สบายดีพ่อเฮ็ดหยัง เฮ็ดกินหยัง
หน้านะ
สารโอ้คิดเฮ็ดกิน จักสาร สารหยัง
เฮ็ด สองหน้า
เฮ็ดลูกนะ
เออเห็นหน้า
โอ้ ยิงหนูวะ
เออแม่
เอาไว้ยิงหนูเนาะ
แม่
โอ้ใช้แม่มันเด้
แม่บ่มีตายแล้ว
บ่แม่ปืนนี่นะ
เออนี่ แบบไอ้ตะแมงบ่ไอ้ตะแมงไอ้ตะแมง
สารตัวนั้นนำ
นี่แม่มันนี่
โอ้รุ่นนี้เนาะ
เออ
นี่ ปืนประดิษฐ์
แม่น
ปืนประดิษฐ์เอาไว้ หาอยู่หากินประจำหมู่บ้านประจำครอบครัว
แม่
เคิดว่าอาวุธล่าเนื้อพื้นฐาน <laughs> เออแบบปฐมประธาน เคย ปฏิบัติเคยสืบต่อกันมาตั้งแต่เก่าเนาะ
โดย
เอออาวุธพื้นบ้านเขาเอิ้นว่า เครื่องมือหากินแบบพื้นบ้าน ตัวนั้นก็พ่อสานเองบ่นั่นนะ เขาเอิ้นมีหยังนะกระโตกบ่
โดย เออ แม่นก็โต
ตัวข้างหลังอ่ะ
โดย
ขออนุญาตเบิ่ง ตัวเป็นสี่เหลี่ยมอะนะ ตัวเป็นสี่เหลี่ยมนี่กระโตกบ่ไม่หยัง
ก็โต
กระโตก ตัวม่นๆกับกระโตก
โดย แม่น
โอ้ พ่อสานเอง
หานเอง
อ๋อเฮ็ดแล้วเฮ็ดอย่างนี้นึกเข้าพ่อ
นุ่งเข้า
โอ้นึกเข้าอยู่นี่เนาะ
อ่า
โดยโดยโดยฝนตกไปยากมายากเนาะ
แม่โดย
<laughs> โดยเฮ็ดลูกนะ อันนี้ ยาวปานจรวดเลยเนาะ
อ่า หนู
<laughs> ยิงหนูยิงกระหอกกระแต
กินข้าวนานะ
หนูกินข้าวหน้า
อืมหนูทุกอืม
หนูพุกโอ้
เออ
หนูพุกยามนี้เริ่มมั่นแล้วยามนี้
นี่
มันกินข้าวให้เนาะ
โดย
หนูพุกกินข้าวให้ โอ้เอาขอบใจพ่อเด้อ
โดยโดย
<laughs> ป้าผู้บ่าวรอผู้บ่าวน้อยรอเลย <laughs> ทรงผมเจ้าแบบทรงผมอเมริกันเลยเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศข้างเมืองลุ่มทุกคนเลยโอ้ ฝนนี่ก็ยังคงกระหน่ำตก เป็นปล่อยๆอยู่ตอนนี้เมื่อกี้นี่ก็บักแห้งๆ ตอนที่บรัดผ่านมาหมู่บ้านกระจอย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งโซนเบิ่งนั้นอีก ขึ้นไปทันมันจะแยกไปพวกนี้ได้ ฮึบ ฮึบ อึบมันบ่ลงเนาะ เดี๋ยวแปลงก่อน คือครอบครัวนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดห้องน้ำไว้ มีห้องน้ำไว้ซ้ายสองห้อง แม่ฝนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> พบผลเนาะ เอาหลานมาแม่ สบายดีบัดชวนเด้อ เอาหลาน โอ้ <laughs> ฝนตกมายากไปยากมาเนาะ น้ำนี่ รู้สึกว่ามีท่อปั๊มมาเริ่มถามพอเท่าแล้วเมื่อกี้นะ บ่ฮู้ว่าปั๊มมาใส่ แก้วมังกร ยี่ลึก เต็มเพียบเลยบ่อนนี้ว้าว อยู่ข้างในประเทศบ่อนอาบน้ำอีได้หันใดพี่น้อง ที่บ่อนอาบน้ำในเย็นคักเลย โอ้ได้เรื่องได้เรื่องเลย บรรยากาศเนาะ ไปทางนี้ รถบลัดจอดไว้ในแคมทางนี่ละ โอ้อยู่นี่ก็สารเนาะ
แม่น
โดยสารสวิง
เอ้ยข้าวมาให้
สาร สารไว้ขายกันบ่
กินข้าวลูก
โดยโดยเอาเลยเสร็จแซ่บ เอาไว้ขายบ่นี่
กิน บ้าช้อนลูกเออ
เอาไว้เฮ็ดเอง
เออ
เฮ็ดเองหากินเองใส่เองเนาะ โดย อ๋อ <laughs> ลูกกันบ่เนี่ยสองคนเนี่ย
บ่แม่นตัน
คนนี้บ่แม่นคนนั้นลูกเนาะ
นี่ โดย
โอ้คนนั้นก็ลูกชายบ่นะ
โดย
กำลังกินข้าว
แม่น
อ๋อ
ได้ปละ
<laughs> จักมือแล้วสารนี่นะ
สองสามมื้อนี่
สองสามมือแล้วเนาะ ผู้มีรถฮุนไดรถกระบะฮุนไดก็มีเด้อ ก็จะมีอยู่ สองประเภทเนาะมีคนจนแล้วก็มีคนรวย สำหรับหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน คนรวยประจำหมู่บ้านนะ โอ้ทางไปเนี่ยกะ มันเบรกโซ่ข้าวเมื่อกี้นี่ก็นำมาอีกแล้ว โอ้น้ำสาง เขาขุดอยู่นี้น้องเอ้ย โอ้โหบานหลังนี่ นี่เขาขุดอยู่นี่ ขุดอยู่นี่ เขาเจ้าขุดน้ำสางอยู่นี่ บ้านหลังนี้ก็ก่อเรียบร้อยเลย บอลักชีพาทุกคนล่อเบิ่งตามสายทางเลขที่เก้าเลยแหละ ถนนหมายเลขเก้าเลยล่อไปตามเส้นทางเลยแหละดนแล้วบ่ได้มาแถวนี้เป็นปีสองปีแล้ว บรรยากาศยังคงคือเก่าอยู่ ฝนตกยากไปหันมานี่เนาะ โอ้สัญญาณแห้งอยู่บ่ครับ แห้งเนาะ โอ้ เป็นเครื่องเชียง หลายก็เก้ามาปะนี่เนาะ ตู้ไง ตู้นี่หลายก็เก้า ตู้เจ้าแล้ววะเนี่ย
แม่นแหละ
โอ้
บ่ได้ใช้เลยขนาด
เอาเป็นอะไร
ฝนตกนี่
เออ <laughs> ฝนตกเนาะ
อืมปีนี้ทนใช้บ่ได้เลย
ถ้ามันแดดก่อนเนาะ มันแดดจะออกงาน
อืม
อ่า
สี่ห้าเดือนนี่ฝนตลอด
โดยโดยแม่นเลยสี่ห้าเดือนฝนตลอด ไปเลาะไปอีก ว้าว น้ำไหล ลงมา ผู้ที่อยู่เทิงนี่ขึ้นลำบากขนาดนี้นี่ รถนี่ต้องใส่ยางน้ำน้ำ ดอกยาง เป็นน้ำมัน เป็นสีขึ้นได้เลย แต่ฉันก็ เบิกส่งนี่ เป็นดินดากนี่รถจักรนี่คือสิขึ้นยากขนาดเลยมื่นๆพี่น้อง นี่นะ มื่นขนาดเลย ฝนตกหลายมือแล้วติดต่อกัน พายุมียัง พายุดากาบ่หรือดัสกา <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ คนหลายแท้อยู่นี่ พากันเฮ็ดยัง ตำเมียงบ่ ตำเมียงบ่ฮะ ตำมักเพชรโอ้โดยโดยสบายดีบันส่วนเด้อ สบายดีสวัสดี <laughs> ตำมักเพชรให้ยังแม่
ต
ฮะเอาไว้เฮ็ดแต่งดอกลูกบ่
บ
แม่น
่
อย่าว่าเกียมกินดอง
ตั้ม เก็บไว้เรียนนะจ๊ะ
เออสบายเฮ็ดกิน
ว่าเฮ็ดกินตำไว้
สบายเฮ็ดกินโดยคิดว่าสิเกียมใช้ดอกลูก
โอ้ดอกลูกพ่อว่าสำนีบ่
ตั้งแรกก็ลูกยังน้อยนี่
อย่างนอนเมื่อนี้
เออ
แม่นี่เนาะ
จำมือได้พี่ได้ก็ได้หัว
อ่า <laughs> มีแต่ลูกสาวหลายเนาะได้ขะดองเอ้ย
หลานแม่ลูกแม่
ลาด นี่ลูกเฮาพอ
อ๋อ โดย
ลาดไปบาด
ผู้หญิงแน่ผู้ชายเนาะผู้ชายนี่สิเสียค่าดองให้เขาแล้ว <laughs> หมดงัวแล้วไปแต่งเอาลูกไผ่ถ้าได้ลูกลูกสาวแค่นี้พอได้ค่าดอง ลูกสาวสองสามคนเนี่ยได้ค่าดองผู้งามๆเนี่ยเอาค่าดองแพงๆ
แรกประมาณ
<laughs>
ละ
โอ
ไทยเราเราเป็นแพงเอ้ย
้ โดย
คู่
เอางัวสองโตเงินห้าสิบล้าน
โอ้ยฮอตทำนั่น
คำคำจากสองบาทหรือว่าห้าบาท
พอก็ยังมาตกซ้ำหาว่า
เอ้าไม่ก็จะแมงพวก
ยังกินเมียงมันต้นมากินเมียงบ่เอาแล้วเฮ็ดไปได้กินนะ
เออ ตับใส่มะขาม
ตามเลย ตามใส่มะขามเนาะเอาเลยหากเห็นอยู่บ้านนี้ได้นี่ต้มตาแซ่บบ่
อ้าวเจ้าบ่เคยกินมาก็แซ่บไว้เฮาเคยกิน
ส้มๆมันๆนั่นแหละเนาะ
นั่นน่ะ
มันต้นมันสับปะหลังนะพี่น้อง
มันนี่มันมัน
ตามใส่กับมะขามดิบมะขามเปียกเลยละเราว่าเอาใส่ยังไงเอาใส่ขิงบ่
หิงเอ้ย
ขิงเนาะโอ้ใส่ขิงป่ะส่งสีรสชาติกับส่งสีแบบหอมๆมันๆส้มๆ <laughs> มันบ่ยึงท้องบ่มันต้นนะ
จ้าว่าเฮาเคยกินแต่มันก็ยืงจ้า
เคยกินเนาะ <laughs>
เจ้าบ่เคยกิน
เออมันกระซิบบ่เป็นหยังเนาะมันแก้กันเนาะเออมันแก้กัน
มันมันเฮาปลูกเองบ่แม่นมันเขาขายเวียด
อ๋อ
เอง
มันเพิ่นมันพื้นบ้านเฮาเนาะ
เออเชื่อกินตลอด
อืมถ้ามันเวียดนี่ก็สิอยาก <laughs> โอ้นึ่งเข้าแล้วนึ่งเข้าตะเว้นนะเนาะโอ้ <laughs> สบายเนาะคำมาเนี่ยยาก
มันเด็ก เข้า แรกเลยแหละฮอดสามโมงสี่โมง
โดย <laughs> เอาเอาขอบใจขอบใจมีแผงโซลาร์เซลล์นำ <laughs> ฝนก็ตกตกแค่ตกว่าได้พี่น้องเอ้ยบ่หยุดบ่เศร้าเลยโอ้บรรยากาศโอ้โอ้เลยเอาวิดีโอนี่ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี่เนาะเดี๋ยวไปรับสิพาทุกคนเลาะไปเพิ่งอ่าบรรยากาศอีกหลายๆหมู่บ้านตามแคมถนนหมายเลขเก้าเนาะว่าเป็นจากใดในช่วงฝนตกนี่เนาะเป็นปีสองปีแล้วบ่ได้มาเนาะเอ้าว่ากันไว้ซำนี้เนาะติดตามเส้นทางการเดินทางของบาลัดได้ในคลิปถัดไปเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบายเจอกันคลิปถัดไปเด้อฝนเนี่ย